สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาทำการปักชำนะครับโหระพาด้วยขวดน้ำพลาสติกนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมี ครับขวดพลาสติกนะครับ มี2ขวด แล้วก็จะมีสำลีครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาตัดขวดพลาสติกก่อนนะครับ อันนี้แกะออกเลยก็ได้ครับ ก็ตัดประมาณนี้นะครับ ฝานี้เราเอาทิ้งเลยนะครับ เราไม่ได้ใช้ มันจะได้สองส่วนนะครับ เนี่ยครับ สาระแหน่ ได้มาแล้วนะครับ เราตัดตรงนี้ทิ้งเลยครับ เสร็จแล้วครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ จับกระดาษทิชชู่ครับ พันเลยครับ เมื่อพันเสร็จแล้ว แล้วก็เสียบไปอย่างนี้เลยนะครับ เสียบเสร็จแล้วเราก็เทน้ำครับ เทน้ำลงแก้วเลยนะครับ ลงขวดพลาสติกของเรา นี่ครับ ได้อย่างนี้ครับ จะได้อย่างนี้ ในตรงขวดนี้นะครับ กับปลาย โหระพานะครับ ให้อยู่เหนือน้ำนิดนึงครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ ในคนที่มีพื้นที่น้อย ส่วนมากจะเป็นบ้านเช่าหรือว่าคอนโด ที่ ไม่มีพื้นที่ปลูก ไม่มีพื้นที่วิธีนี้เลยนะครับ การปักชำ ด้วยขวดน้ำพลาสติก แบบนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ